เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้นะฮะ เราก็อยู่กันกับเกม Mir4 นะครับผม อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้นะ ผมจะมาบอกเกี่ยวกับวิธีการที่เราจะแก้หัวแดงนะครับผม ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันติดสถานะหัวแดงนะ พอดีผมไปขุดแร่นะครับผม และเนื่องจากในนั้นเนี่ย เราจะต้องทำการแย่ง แร่ธาตุกับคนอื่นๆนะฮะ แล้วเขาก็ชอบมาตีผมตายนะผมเลยเปลี่ยน status ตรงนี้นะฮะ เป็นสังหาร เห็นไหมฮะ ถ้าเราเปลี่ยนสังหารเนี่ย หน้าจอเราจะแดงพึบๆเลยนะครับผม ทีเนี้ยด้วยความที่ผมบอทไว้เนาะ แล้วก็น่าจะมีคนมาตีผมนี่แหละ หรือมาสะกิดอะไรผมสักอย่างหนึ่ง มันก็เลยจัดซะ นะฮะ ก็เลยติดค่าความชั่วมา <laughs> ประมาณ 3,000 กว่านะผม เรามาดูสถานะกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราติดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงนะฮะ รักษาไม่หายเหมือนโควิดนะครับผม นะฮะ การจัดตำแหน่งนะผมดีเนี่ย ก็คือได้รับค่าประสบการณ์เนี่ย 100% นะฮะ ก็ประมาณ 5,000 คะแนนของการจัดตำแหน่งหรือสูงกว่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ว่าเขาคิดยังไงนะครับผม ธรรมดาก็ยังได้รับค่าประสบการณ์ 100% นะครับผม ติดลบ อ๋อ สถานะดีนี่น่าจะเป็นสถานะแบบเขียวนะครับผม ถ้าธรรมดาเนี่ยก็แย่ลงมาหน่อยนะฮะ ก็คือสถานะติดลบนะฮะ 499 จนถึง 4,999 นะครับผม แย่ ก็คือได้ค่าประสบการณ์หรือ EXP เนี่ย เพียงแค่ 70% เท่านั้นนะครับผม ก็คือติดลบ 3,499 นะฮะ ถึงลบ 500 นะครับผม ผมเนี่ยจะอยู่ในสถานะนี้นะฮะ แย่ แต่ถ้าเกิดว่าผมยังไม่กลับมาดูเนี่ย ผมอาจจะอยู่ในสถานะปีศาจนะครับผม ได้รับค่าประสบการณ์เพียงแค่ 50% เท่านั้นนะฮะ ก็คือติดลบเนี่ย 9,999 นะฮะ ถึง ติดลบ 3,500 นะครับผม แล้วก็สถานะสุดท้ายนะ ก็น่าจะเป็นสถานะผู้ร้าย ก็ได้รับเพียงแค่ 30% นะฮะ นั่นก็คือติดลบ 10,000 อันนี้ต้องฆ่าแบบน่าจะหลายคนอยู่นะครับผม ยังมีอีก โทษประหารชีวิต นะฮะ ขึ้นอยู่กับสถานที่ของการตาย การลงโทษอาจเกิด ขึ้นเมื่อตัวละครของคุณตายนะฮะ ก็คือบาดเจ็บภายใน ลดค่า status ในระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ค่าประสบการณ์นะฮะ ลดค่าประสบการณ์ปัจจุบัน ไอเทมสูญหาย โอ้ อันนี้ร้ายแรง เนี่ยประหารเลยดีกว่า เพราะกว่าจะได้ไอเทมแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ ไม่ควรจะไปปรับ มันอยู่ในโหมดสังหารนะ <laughs> เชื่อผม เพราะเวลาแก้เนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะบอกนะผม การตีมอนหนึ่งตัวจะทำให้ คะแนนเราลดลง นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปตี ไป้าย แล้วก็ไม่เป็นที่พึงประสงค์ของคนอื่นๆด้วยนะ ผมจะบอกก่อน ถ้าเราอยู่ในหัวแดงเนี่ย เพราะว่าเขาจะคิดว่าเราเนี่ยจะมาทำร้ายเขานะ นี่นะฮะ เริ่มลดแล้วเห็นไหม จากติดลบ 3,000 นะ เราตีไปเรื่อยๆนะ มันจะเริ่มลดแล้วนะฮะ การที่จะทำให้ค่าตรงนี้นะฮะ ลดลงได้ก็คือท่านต้องไปตีม่อนนะคะผม อย่าตีคนนะ ตีคนยิ่งตียิ่งขึ้นนะครับผม <laughs> ยิ่งตียิ่งขึ้นนะ แล้วเราก็จะได้รับบทลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตได้นะ ก็คือเนี่ยทั้งบาดเจ็บภายในค่าประสบการณ์ลดลง หรือไอเทมสูญหาย อันเนี้ยบอบช้ำมากนะครับผม เราก็ต้องตีอย่างเงี้ยนะ ตีไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะ อยู่ในสถานะดีนะฮะ สถานะเป็นคนดี นี่นะฮะ ก็ได้รับ EXP เนี่ยเหมือนเดิม 100% นะ ก็คือ 5,000 คะแนนหรือสูงกว่านั่นเองนะผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย เป็นสถานะหัวแดงเหมือนผมก็รีบไปทำให้เป็นหัวขาวๆได้เลยนะ รีบไปทำให้เป็นหัวขาวได้เลยนะ ไม่งั้นเนี่ยการเก็บเวลนี่จะเหนื่อยมากผมบอกเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นการดีนะที่เราจะหาเก็บเวลนะครับผม การที่จะทำให้กลับมาเป็นสถานะเดิมเนี่ยคือยากมากนะ แนะนำเลยว่าอย่าทำให้มันเป็นหัวแดงนะครับผม เสียดายของนะฮะ ถ้าเกิดว่าของที่เราเก็บมาแล้วมันตกไปเนี่ย บางชิ้นก็หายากนะครับผม ถ้ายังไงเนี่ยวันนี้ผมขอตัวไปทำตัวเองให้เป็นผู้บริสุทธิ์กันนะครับผม แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ